โคตรคูณ ตระกูลต่อเนื่องของผม ดอกที่หนึ่งไดโนเสาร์จังๆ ดอกที่สองใส่ Sentinel ไม่รู้ทำทำไม ดอกที่สามใครตายบ้าง ดอกที่สี่ มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Marvel Snap นะ วันนี้มากับ เด็ค Toxic Exodia นะครับ เป็น เด็ค ที่มีถึงสอง combo ในหนึ่งเดียว คือมีทั้ง combo Luke Cage Hazmat ที่เป็นสาย Toxic กับ combo ที่เป็นสาย Exodia คือสายปาไพ่นะครับ อย่าง Gambit Mystique Wong มันสามารถ Mix and Match กันได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราก็ใส่ตัวกลางๆ แล้วก็ใส่ตัวที่ทำให้มีผลต่อการเพิ่ม Energy หรือว่าเล่นการ์ดแพงๆได้ก่อน พวกเซราพวกเวฟหรือว่าจะเป็นไซล็อกเนี่ย มันจะช่วยให้เราได้ ทำ combo แบบนั้น เด็คนี้ผมถือว่าค่อนข้างที่จะลงตัวแล้ว ไม่น่าจะมีการ์ดอะไรที่ต้องเปลี่ยนมากมายนะครับ ยกเว้นแต่ Iron Heart เนี่ยยังยังไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะ จากจากที่ลองเล่นมา เพื่อนๆสามารถไปชม gameplay กันได้เลยแล้วกันนะ Let's play ครับผม เจอกับ InGen ครับ ผมมี Gambit ในมือ Psylocke Sera Magik อ๋อ เวอร์ชันเป็น Monster Metropolis อ่ะ ผ่าน ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ เรารอเล่น Psylocke ที่ turn สาม เพื่อเล่นเซราหรือว่า Magik แต่เรามี Wave แล้ว แต่ผมว่าก็ยังเล่น Psylocke turn สามอยู่ดีนะ หรือว่า Wave แต่ผมว่า Psylocke Psylocke หลายใจไว้ MSK หลายใจแต่ว่าก็ ไม่ได้มีใครหลายคน Psylocke ครับ แล้วก็เดี๋ยว Magik เปลี่ยน location Nexus ทิ้งไปเลย Nexus เป็น location ที่ค่อนข้างน่ารำคาญ นะครับ เซล่าหรือว่า Magik ดี แต่เซล่าก่อนแล้วกัน เซล่าคือ god เซล่าทำให้เราเล่น Magik พร้อมกับเพื่อนๆได้ แต่ต้องมี location หนึ่งนะครับที่เราเหลือทิ้งไว้เล่น combo ซึ่งนั่นจะเป็น location ทางซ้ายสุดของผม คือ Monster Metropolis อ่ะเดี๋ยวผมมี Onslaught แล้วผมขาดแค่ ผมขาดแค่โอดินที่จะซ้ำแต่ว่าไม่ต้องคงไม่ต้องซ้ำอ่ะ แต่ต้องระวังเด็คนี้ให้ดีนะไอเด็ค Bounce เนี่ยมันมันรอมันเปิดหลัง มันเปิดหลังเราได้นะครับ ถ้ามันเปิดหลังนี่ เราอาจจะปาไม่หมดไม่สิ้น โอเคมาดูกันว่าผมได้หรือเปล่า ขาดวอง ขาดวองวะแต่ว่าวองคงมา วองก็คงมา เป็นไร เราจัดตรงนี้กลางก่อน ก็ออนสลอซ้ายครับ แต่หน้าเรามิสทีกวอง แกมบิด จีจี อะไร ไดโนใหญ่ ใหญ่แล้วไง ใหญ่แล้วยังไง อ้า อ้า <laughs> ได้เวลา ปาไพ่ ได้เวลาปาไพ่แล้วเราได้เปิดก่อนด้วยไงครับเขาขัดเรายากมากนะถ้าเราได้เปิดก่อนอ่ะมันก็จะโดนแบบนี้แหละ ว่า โคตรคูณ ตระกูลต่อเนื่องของผม ดอกที่หนึ่งไดโนเสาร์จังๆดอกที่สองใส่ Sentinel ไม่รู้ทำทำไมดอกที่สามใครตายบ้างดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ด ดอกที่แปดโอ้โหไม่ยั้ง ก็ สบายสบายโดนไปแปดเม็ด <laughs> จีจี สบายสบายครับ ได้หนึ่ง Energy จาก Tinkerer Workshop นะครับ เอามาใช้อะไรไม่ได้ มี Wave Gambit Iron Heart เกือบจะมี combo เหมือนกันนะ โอเคอย่างน้อยเรามี Wave Sera นะ เราสามารถเล่นเป็น Sera Onslaught ก็ได้เหมือนกัน แต่เรา Wave ไปก่อนนะครับ เซล่าไป เซล่าก่อน Onslaught หรือ Onslaught ก่อนเซล่าแป๊บนึงก่อน Onslaught ก่อนเซล่าผมคิดว่าผมจะ Onslaught ตรงนี้แล้วก็เซล่า สองใบเหรอ เป็นเด็คที่แปลกแต่ว่า ประมาทไม่ได้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเราเซล่าครับ turn หกเราย้ายเข้านิวยอร์ก เราย้ายเซล่าเข้านิวยอร์กนะครับแล้วเดี๋ยวเราวอง วองกับ Onslaught Mystique โอ้โห ปากี่ทีวะเนี่ย ปากี่ทีไม่รู้ ปากี่ทีไม่รู้แต่ขอปาก่อนแล้วกัน หมดกระดานนะอุ้ย ไม่ค่อยอยากปาแล้วไพ่ ไม่ค่อยอยากปาไพ่แล้วอยากปาอย่างอื่นมากกว่า อยากปาอย่างอื่นมากกว่า โอ้โหที่ไม่พอเอายังไงดี เอา toxic หรือปาไพ่ยังไงมันคลิปนี้มันปาไพ่มันก็ต้องปาไพ่นะครับ ว่าอย่างนี้ เสียดายอ่ะเขา snap มาเราก็ snap คืนไปดีเนาะ ไม่ได้กลัวเท่าไหร่ ก็อยากจะวัดเหมือนกันว่า คุณทนทานกับการปาไพ่หรือเปล่า อยากจะเห็น What are you gonna do baby? What are you gonna do? นาเคีย ทาง โอ้ยผมนึกว่ามีอะไร ตกใจหมด <laughs> ตกใจหมด ก็ล้างบอร์ดไปดี
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อะไรหรอวะ เซลเซียสแรงปืน สามสิบสอง
สะอาดสะอาดเดี๋ยวดูกันว่ากี่ทีแต่ผมว่ามันมันเยอะมาก
อุณหภูมิความชื้นยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ผมขี้เกียจคูณนะ
แตก
หนึ่ง
แตก
ก็หมดบอร์ดอะ สอง สาม สี่ไป ปาแบบสะใจ <laughs> ปาแบบสะใจมาก โอเค เหลือแค่พี่ชางตัวเดียว อือเราได้แถมไปอีก <laughs> ดูดัน เจอกับคิวครับ เรามีไซล็อกเมจิกได้นะเกมนี้ อ่าเจอเด็กเมตาเทียหนึ่ง บ้านะ ผมจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย แต่ถ้าจะเล่นเมจิกอันตรายมากเกมนี้ ตรง ยังไงเราก็ต้องเอา ไซล็อก turn สามอยู่ดีนะครับ เป็นชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง เรารีบไซล็อก turn สามเลย เรา ก็เดี๋ยว magic ไปเลยนะครับ มันจัดหนักจัดเต็มวะ แต่ผมโดน leech ได้ง่ายๆอยู่แล้วอะ ถ้าไม่โดน leech ก็โอเคนะ ยังอยู่กันต่อยาวๆได้ อะไรเอ่ย Milestone โอ้ I am Iron Man เป็น Thanos ongoing นะครับ ถ้า Thanos ongoing เนี่ยไม่ใส่ Leech ไม่ใส่ Leech แต่ใส่ Armor ซึ่งไม่ได้ช่วยให้ผมแบบ รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่อะไรเอ่อ ตะว่องครับ ตะว่องเรา Onslaught เรา Gambit ได้ ขออย่างเดียวอย่าเป็น Armor ออกมา ตาตาปอดกับไดโน่ Onslaught ครับ เรามีแค่ ท่าเดียว <laughs> ท่าเดียวเท่านั้นที่เป็นไปได้ในตอนนี้ จริงๆอยาก Gambit มากกว่านะ แต่ว่าท่านี้ชัวร์กว่า วากันด้าไม่ถูกทำลายทั้งแผง เป็นกรรมละ โอ้ย Mind Stone อะไรอีกอะ อะไรอีก คอใหญ่ๆ โอ้โห ใหญ่มากด้วย เออ ไม่เป็นไร ผมมีอีกท่าหนึ่ง มีอีกท่าหนึ่งโว้ย เราลงออเดอร์ให้ถูกดีกว่า อีกท่านึงนะครับที่เราต้องเล่นอย่างนี้นะ แล้วก็เล่นลูเคสกลาง แล้วก็เล่น Hazmat ครับ จะได้โดน arrow ดึงไม่ได้ โอ้โห แม่นๆตรงกลาง Gambit กลาง เออ หายไปตัวนึงแต่เป็นตัวที่เบาที่สุด ลูเคส แล้วก็ Toxic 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 <laughs> จี จี เออ เอาไม่เข้าก็เล่นพลังข้างในเลยละกัน เจอกับคิ้วคนเดิมครับ คิ้วคนเดิมเพิ่มเติมคือ location ซ้ายใช้ไม่ได้ละ nowhere เราต้องเหลือที่ไว้สองที่ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ดีมากๆนะครับ อู้หูอู้หู this is this is the thing ครับ แต่เขามีมณีแดง นี่คือปัญหาเลย ทำอะไรไม่ได้อะมือเราเน่าจัด ข้าม ว่ามันอาจจะพอทำอะไรได้ นี่ก่อน โอ้ ยี่สิบเลยเหรอพี่ชาย ใหญ่ไปไหม ถ้าเป็น turn ห้าผมชอบเล่น Magik มากกว่านะครับ มากกว่าเซรามันคือการยื้อให้ได้อีก turn หนึ่งแหละ ตอนนี้เราขาดตัวเยอะเลย คือ Gambit Mystique ถ้าจะ combo อะไรสักอย่าง Luke Cage ก็สำคัญอยู่เหมือนกัน การลด attack เราเปิด turn เพิ่มไปก่อนครับ มันพอได้แหละ combo อ่ะ มันพอได้แหละ Onslaught แล้วก็เดี๋ยว Mystique กับ Hazmat กลาง <laughs> กลายเป็น combo toxic ไปซะแล้ว ผมจะได้ toxic ไหมเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเขามีหรือเปล่านะครับ gem แดงอ่ะ โหโคตรใหญ่เลย เคอ toxic ละโอ้โห เออ โดนสกัดดาวรุ่ง เจอกับคิ้วอีกแล้วเหรอ คิ้วคนเดิมเพิ่มเติมคือต้องระวังมันนีแดงของเขาให้ดี แต่สปอร์ตครับ ผ่าน ผมว่าจะแกมบิดไปเลยนะ แกมบิดต้องไม่ดิสโอดิน โอเคครับ ไม่แย่เท่าไหร่ เราไม่มีอะสิ คอมโบ ทำได้แค่นี้ หว่องมาก็ยังดีนะครับ โอเค อย่างน้อยได้เมจิก ไม่แย่เท่าไหร่ ได้ยื้อเพิ่มอีก turn หนึ่ง อือหือใหญ่ๆแต่ว่า มณีแดงอะดิ เขามีมณีแดง มันจะไม่ดี แน่นอนต่อเรา เออ ผมต้องใส่ไปเลยวะอย่างนี้เลย ลดได้รอบหนึ่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวลดอีกรอบ armor กับมณีแดงวะเนี่ย อย่ามณีแดงขอร้องโอเค อ่ะลองกันสักตั้งหนึ่งครับว่าไหวหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่ไหวนะยังไงก็ไม่น่าจะพอเอาไม่อยู่ อันนี้ได้สองรอบอันนี้ได้สองรอบตัวละสองรอบ เบาไปหน่อยต้องทำลายฮักต้องทำลายดักไอ้ คลอหรือว่าดาร์คฮอก เขาเหลือพลังอยู่สองเอง ออนทลอตต้องทำลายออนสล็อตแล้วอย่างเงี้ย แม่นแม่นแกมบิด ลูกรัก สวยหนึ่ง พอปะ สวยสองไม่พอ ไม่พอ พอปะได้อีกสองที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ไม่พอไม่ไหวไม่มีลูกเคส จี จี ก็จบไปนะครับกับ deck Toxic Exodia นะ deck ที่มีถึง สอง combo ทู in วัน ใน deck เดียวกันผมให้ deck นี้เป็น deck ที่เล่นสนุกพอสมควรเลยนะคะแนนเนี่ยก็เอาไปเลยนะครับที่หกเต็มสิบคือเวลาที่เป็น deck meme <laughs> deck meme หน่อยๆแต่ว่าสามารถเล่นเล่นได้เนี่ยผมก็จะให้คะแนนประมาณนี้แหละ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมคลิปนะอยากได้ deck อะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยช่วงนี้ไอเดียยิ่ง แบงค์แบงค์อยู่เพราะว่ารอ patch ใหม่นะครับเจอกัน MSK Bye เติมเกม Marvel Snap เติมกับ Elastic Shop ราคามิตรภาพตามโปสเตอร์